สะพานไม้เคี่ยมนะคะ เป็นสะพานมีความยาว สองร้อยเก้าสิบ เมตรนะคะ สร้างจากการร่วมแรงร่วมใจนะคะ ใช้แรงงานคนนะคะ ของชาว พื้นที่พัฒนาหนองใหญ่จังหวัดชุมพรนะคะ ซึ่งเป็นโครงการแก้มลิงตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ สร้างเพื่อเป็นแหล่งเก็บน้ำนะคะ แล้วก็ใช้ในการเกษตรกรรมป้องกันอุทกภัยนะคะ บริเวณของพื้นที่หนองใหญ่นะคะ ประมาณ สองร้อย ไร่นะคะ จนถึงปัจจุบันก็ทำให้ตัวเมืองชุมพรนะคะ ยังไม่เกิด อุทกภัยน้ำท่วมถึงตัวเมืองอีกเลยนะคะ จนถึงทุกวันนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ พื้นที่นี้ก็ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ ให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้มาเรียนรู้ ที่นี่นะคะ อยู่ในเขต ตำบลบางลึกนะคะ อำเภอเมืองจังหวัด ชุมพรค่ะ